ว่าไงว่าไงอู้ตบมารับได้รับได้ตบกลับคืนกลับคืนไปเย่ ตบเลย เอายังรับได้อีกครับทุกคน อู้เขาตบมาครับ เอาตบคืนเลย อู้ติดบล็อกครับ เอาไหมเอาไหม สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาเล่นเกมตะกร้อนะครับ ผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมแบบสนุกสนุก ฮาฮาคลายเครียดนะครับ นะครับ ก็เป็นเกมตะกร้อนะครับ <laughs> เล่นสนุกสนุกขำๆครับ เดี๋ยวจะมาเลือกทีมกันก่อนนะครับ ทีมไทยยังเลือกไม่ได้ครับ เลือกเป็น ฟิลิปปินส์ก่อนแล้วกันนะครับ ฟิลิปปินส์เจออะไร เจออินโดนีเซียครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมันแค่ไหน นี่นะครับก็มีสนามให้เลือกหลากหลายสนามครับแต่ว่าเลือกได้แค่สนามเดียวครับตอนนี้เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นนะครับ มันก็ยังไม่ปลดล็อกสนามและทีมให้ครับ ก็เป็นคนที่ชอบเล่นตะกร้อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ครับผมได้เซิร์ฟครับ รับได้ใช่ไหม นี่ตบ <laughs> ตบอัดบล็อกครับทุกคนแล้วก็ กระเด็นมาลงข้างตัวเองครับ ตบท้ายโคตรยังรับได้ครับเย้ได้แต้มแล้วครับทุกคน ตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งครับ นี่เสิร์ฟไปว่าไงโอ้โหตบมาครับติดบล็อกครับให้ไหมให้ไหมตบมาไหมโอ้มงชงมาเฉยๆครับ อ๋อเราก็โต้ไปเหมือนกัน เย้ <laughs> ได้สองแล้วครับทุกคน เสิร์ฟฝั่งละสามครั้งเอ้า จะถอยไปไหนทำไมไม่รับเนี่ย เอาไหมเอาไหม ออกครับ เสิร์ฟคนละสามครั้งนะครับนี่ เอา เอาทำไมไม่รับล่ะ เราได้เสิร์ฟบ้างครับ จี้เข้าไปที่ตัวเปิดเลยครับทุกคน โอ้ โอ้เปิดมาแล้วครับ ตบเลยครับลูกนี้โอ้ติดบล็อกครับทุกคน โอ้ติดบล็อกกระเด็นออกครับ ได้แต้มแล้วครับหนึ่งโอ้ได้อีกแต้มครับ เสิร์ฟไปที่ตัวแล้วครับ ว่าไงโอ้โมงมาครับจังหวะนี้ตั้งให้เพื่อนแล้วตบ โอ้ติดบล็อกอีกแล้วครับยัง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 ใช่ไหม อ๋อโต้ไปก่อน ว่าไงว่าไงโอ้โหตบมาติดบล็อกเราครับ เย้ <laughs> มันจริงๆนะครับนี่สนุกด้วยครับ เสิร์ฟไปที่ตัวชงเลยโอ้ อ้าว เจอเขาตบมาเลยครับทุกคน เมื่อกี้ถอยออกจากสนามเกินครับอ้าวเสิร์ฟไปที่ อ้าวแล้วจะวิ่งไปข้างหน้าทำไมเนี่ย <laughs> เอาไหมเอาไหมครับ อ้าวเสิร์ฟออกเองครับ ไม่น่าเลยครับต่อไปจะเป็นเขาเสิร์ฟนะครับนี่ รับ ส่งให้เพื่อน ตบไปมานี่โอ้ยังรับได้ครับทุกคน เขาโต้มาเปล่าๆนะครับเดี๋ยวเอาไหมครับ ตบโอ้ยังรับได้ครับเอาไหมเอาไหมเอาไหม อ้าว <laughs> ตัวสุดท้ายครับตกจาก ท้ายโคร์ตครับไม่ผ่านครับ เอาไหมเอาไหม อ๋อโตไปเฉยๆก่อนตั้งรับเอ้ยรับได้ ตบเลยครับเอาติดอีกเอาไหม ยะ ยะยะเขาตบมาติดบล็อกครับทุกคนยะ ตบคืนเลยครับทุกคน อ่าติดบล็อกเขาเหมือนกันเอาไหมเอาไหมเอาไหม โตโตไปก่อนครับโอ้ไม่ผ่านเน็ตครับทุกคน น่าเสียดายครับ เอ้าจะวิ่งไปข้างหน้าทำไมวะเนี่ย เอาไหมเอาไหม <laughs> ตั้งให้เพื่อนตบครับ นี่ เอา ออกเหรอเอา ออกครับเอาไหมเอาไหม เนี่ยวิ่งไปข้างหน้าอีกแล้ว <laughs> ไม่ยอมรับลูกเลย ไปที่ตัวกลางแล้วกันนี่รับได้รับได้ มาเอา ตบเลย เอาออกครับ ตอนนี้เขานำไปไกลมากแล้วนะครับนี่สี่ศูนย์ครับ ตบคืนครับทุกคน เยอะติดบล็อกอีกครับโอ้ติดบล็อกออกครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เราได้แต้มครับตัวเมื่อกี้ ตบเลย เอ้ายังติดบล็อกครับ เอาไหมไหมตบเลย อือติดบล็อกอีกแล้วครับทุกคน อืมผ่านครับแต่ว่าเขารับได้ครับ เขาโต้มาแล้วครับ ตบอีกที โอ้ตบออกครับทุกคน <laughs> เขาชนะ นะครับนี่ เดี๋ยวจะ แก้มือหน่อยครับทุกคน ว่าไงว่าไงอู้ตบมารับได้รับได้ตบกลับคืนกลับคืนไปเย่ได้แล้วครับทุกคนหนึ่งคะแนนครับ ยอดลูกนี้โอ้ยังรับยังวิ่งมารับได้ครับ ตกมาอือหือติดบล็อกโอ้ ได้ใครครับโอ้ได้เราครับทุกคน ถูกบล็อกแล้วก็กระเด็นไปลงฝั่งนั้นครับ เอาไหมเอาไหม มาเลยมาเลยเย้ได้แล้วครับทุกคน ตอนนี้สามต่อศูนย์แล้วนะครับนี่ผลัดกันเสิร์ฟครับทุกคน อ่า ตบสวยๆลูกนี้ โอ้ขอรับได้ครับทุกคน อู้ก็ตบมาคืนครับแต่ว่าติดบล็อกครับ จังหวะนี้มาไงโอ้ฟรีบอลมาครับอย่างนี้ก็สบายเลยครับทุกคนเอา อะไรวะทำไมไม่ตกวะ จะตู้ไปเฉยๆครับเมื่อกี้เอามาเอามาครับ อู้รับแบบไม่ได้อีก เปลี่ยนตัวตรงไหนอ่ะเนี่ย <laughs> นี่ครับ เอาไม่ตกวะ ตกเลย เอายังรับได้อีกครับทุกคน อู้เขาตบมาครับ เอาตบคืนเลย อู้ติดบล็อกครับ เอาไหมเอาไหม ตบไปก่อนครับเอาไม่ผ่านครับ น่าเสียดายครับได้บุกทั้งสองสามครั้งนะครับเมื่อกี้นี่แต่ว่าทำแต้มไม่ได้ครับ ตบมาอุ้ยพื้นแตกเลยครับทุกคน เดี๋ยวใส่ตัวชงกันดีกว่าครับ ชงมาสวยครับเอ้า คิดว่าเขาจะตั้งตบครับเมื่อกี้ที่ไหนได้เขาโตมาเลยครับ เขาชนะไปแล้วครับเซตแรกมาดูเซตที่สองครับ เสิร์ฟมาสบาย ตบเลย อู้ยังรับได้อีก เย่ก็ทำออกเองครับ <laughs> ตอนนี้แต้มหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับ ชงให้เพื่อนสวยๆจังหวะนี้ เอ้าไม่ตกล่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้จะวิ่งไปไหน น่าเสียดายครับอุตส่าห์จะได้บุกแล้วแท้ๆครับ เอาไหมครับ เสิร์ฟไปที่ตัวชงว่าไง โอ้โตมาครับโอ้ทำออกไปเองครับ ได้แต้มแล้วครับตอนนี้สองต่อสองนะครับกำลังมันเลยนะครับนี่ เสิร์ฟไปที่ตรงกลางเลยครับทุกคน โอ้ตอนนี้เขาฟรีบอลมาครับ เราจะตบนะครับเนี่ยอู้ติดอีกครับทุกคน อุ้ย ทำไมไม่ตั้งให้ตัวใกล้เน็ตตบเหมือนมามาตบอะไรท้ายคอร์ดอย่างนี้ ตั้งรับดีๆครับ <laughs> บทจะได้ก็ได้กันง่ายๆครับ ตั้งรับใหม่ครับ นี่ครับ ตบเลยครับทุกคน โอ้ยังรับได้อีก เอาไหมเอาไหม ตบเลยครับทุกคน อุ้ย ทำไมตัวท้ายคอร์ดชอบตกจัง ไม่เป็นไร ตบเลยครับ นี่ครับโอ้ยังรับมาได้ครับ นี่ครับโอ้เขาตบมาแล้วก็บล็อกได้ครับ บล็อกรับได้ครับทุกคน โอ้ยังบล็อกได้อีกอุ้ย โชคดีนะครับเนี่ยที่กระเด็นมาข้างหลังครับ ออกสนามครับ นี่เป็นไงเจอตบท้ายคอร์ดเป็นไงอ้าวเขาฟรีบอลมาแล้วครับทุกคน นี่อู้ยังรับได้อีก เดือดมากครับคู่นี้ โอ้ โอ้ <laughs> จบตบท้ายคอร์ดกันเลย ครับก็เป็นอันว่าแพ้ไปนะครับก็เล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับแก้เครียดครับก็คลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ